พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผม วันนี้จะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเมื่อท่านนะครับผมไม่สามารถเสียค่าธรรมเนียมในศาลได้เพราะว่าเป็นบุคคลยากจนนะครับผม แล้วท่านมีคดีพิพาทขึ้น สู่ศาลนะครับผมท่านสามารถยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมได้นะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับคู่ความซึ่งไม่สามารถเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับอาจยื่นคำร้องขอต่อศาลขอให้ยกเว้นค่า ค่าธรรมเนียมศาลครับในการฟ้องหรือการต่อสู้คดีนะครับ ในศาลชั้นต้นนะครับหรือศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกทับหนึ่งนะครับ เรามาดูมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผู้ใดมีความ จำนงจะขอยกเว้นค่าธรรมเนียม ศาลในการฟ้องนะครับหรือการต่อสู้คดีนะครับยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นที่จะฟ้อง หรือได้ฟ้องคดีในวันนั้นพร้อมกับคำฟ้องนะครับผมคำฟ้องอุทธรณ์คำฟ้องฎีกา คำร้องสอดหรือคำให้การแล้วแต่กรณีนะครับผม ถ้าบุคคล นั้นตกอยู่เป็นเป็นผู้ที่ไม่สามารถเสียค่าธรรมเนียมในศาลได้ภายหลังนะครับจะยื่นคำร้องเวลาใดก็ได้นะครับผม คือถ้าท่านอ่าเป็นคนที่ไม่สามารถเสียค่าธรรมเนียมได้นะครับในภายหลังก็สามารถยื่น เวลาใดก็ได้ครับ การยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่งนั้นผู้ร้องอาจแสดงพยานหลักฐานไปพร้อมคำ ไปพร้อมกับคำร้องนะครับหากศาลเห็นสมควรไต่สวนพยานและหลักฐานเพิ่มเติมก็ให้ดำเนินการไต่สวนพบ โดยเร็วเท่าที่จำเป็นทั้งนี้ศาลมีอำนาจออกคำสั่งงด ดำเนินการพิจารณาใดๆไว้ทั้งหมด หรือ แต่บางส่วนเป็นการชั่วคราวจนกว่า การพิจารณาสั่งคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมจะถึงที่สุด ก็ได้ตามที่เห็นสมควรนะครับผม ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับทับหนึ่งนะครับผมเมื่อศาลพิจารณาคำร้องนะครับขอยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียมของศาลเสร็จแล้วนะครับ ให้ศาลมีคำสั่งโดยเร็วนะครับโดยศาลจะมีคำสั่งอนุญาตทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือยกคำร้องนั้นก็ได้ครับ ห้ามไม่ให้ศาลนะครับอนุญาตตามคำร้องเช่นนั้นเว้นแต่เป็นการที่เชื่อนะว่านะครับผู้ร้องนะครับไม่มีทรัพย์สินที่จะเสียค่าธรรมเนียมศาลหรือหากผู้ร้องไม่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลหรือ ศาล ของศาลนะครับผมจะได้รับความเดือดร้อนเกินสมควรเมื่อพิจารณาถึงสถานะผู้ร้องหรือกรณีผู้ร้องเป็นโจทก์หรือผู้อุทธรณ์ฎีกาจะฟ้องร้องหรืออุทธรณ์หรือ ฎีกานั้นมีเหตุอันสมควรนะครับผม เมื่อตามวรรคสองนะครับผมเมื่อคู่ความคนใดได้ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับในศาลในการฟ้องร้องหรือการต่อสู้คดีในศาลหรือยื่นคำร้องเช่นว่านั้นในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาแล้วแต่กรณีนะครับ ให้ถือว่าคู่ความนั้นยังยังคงไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะเสียค่าธรรมเนียมศาลหรือหากไม่ได้รับข้อยกเว้น ค่าธรรมเนียมศาลจะได้ได้รับความเดือดร้อนเกินสมควรอยู่นะครับ เว้นแต่ปรากฏแต่ศาลเป็นอย่างอื่นนะครับผม วรรคสามนะครับผมในกรณีศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแต่บางส่วน หรือมีคำสั่งยกคำร้อง นะครับผู้ร้องอาจอุทธรณ์ คำสั่งนั้นต่อศาลภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ศาลมีคำสั่งคำสั่งของศาลอุทธรณ์เช่นว่านี้ให้เป็นที่สุดนะครับ ก็หมายความว่านะครับผมที่ได้อธิบายไปนะครับผม หากท่านนะครับผมไม่เสียค่าธรรมเนียมท่านสามารถยื่นคำร้องของต่อศาลนะครับผม ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าหกนะครับหนึ่งห้าหกทับหนึ่งนะครับผมศาลก็จะทำการไต่สวนคำร้องว่าคำร้องอมีมูลหรือไม่ท่านได้รับความเดือดร้อนเสียหายจริงหรือไม่ครับผม หากศาลมีคำสั่งให้ยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียมนะครับผม หรือแต่บางส่วนนะครับท่านก็สามารถอุทธรณ์ไปได้ครับ ภายในกำหนดเจ็ดวันนะครับผม แต่คำสั่งของศาลอุทธรณ์ถือเป็นที่สุดนะครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธ ขอกล่าวว่าท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ